รายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนวัดกลางดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ บริหารงานโดย นายสุริยาพลกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกลางดง ขอเสนอรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้
ด้านที่ หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนวัดกลางดง ได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้
มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา แนวทางการวางแผนการรักษาความปลอดภัยให้แก่นักเรียน เน้นการมีส่วนร่วม ระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยร่วมกันวางแผนป้องกัน แก้ไข ควบคุม กำกับติดตาม และประเมินผล
มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนและงบประมาณเพื่อดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินการตามแผน โครงการที่กำหนดไว้ ประเมินสรุปโครงการเพื่อปรับและวางแผนในปีงบประมาณต่อไป
มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา เช่น โครงการส่งเสริมอนามัยและสุขภาวะที่ดี โครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ อาคารประกอบ และภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียน โครงการออกเยี่ยมบ้านติดตามนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการดูแล ตรวจสอบ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้ดูแลรับผิดชอบ มีการแต่งตั้งเวรยามรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยครูถือปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ได้ทำการติดตั้งเบรกเกอร์ หรือสวิตช์ตัดไฟอัตโนมัติในอาคารเรียนและอาคารประกอบ มีระบบป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง ถังทรายดับเพลิง ติดตั้งถังดับเพลิงทุกอาคาร ดูแลให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ โรงเรียนมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา ทั้งในด้านการตรวจตรา การอบรม การรณรงค์ป้องกันอัคคีภัย การดับเพลิง การอพยพหนีไฟ การบรรเทาทุกข์ มีคู่มือประชาสัมพันธ์ให้ความรู้สาเหตุการเกิดอัคคีภัยและแนวทางการป้องกันในรูปแบบต่างๆ มีการอบรมการดับเพลิงชั้นต้นในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โดยใช้หน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึก มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น สนามเด็กเล่น สนามกีฬา รั้วโรงเรียน ประตูโรงเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ มีความปลอดภัย ไม่มีรอยร้าวหรือรอยแยก ไม่มีการชำรุดหรือเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ สภาพเครื่องเล่นปลอดภัย ไม่ชำรุด มีระยะห่างระหว่างเครื่องเล่นที่เหมาะสม เครื่องเล่นทุกชนิดมีการยึดฐานที่แข็งแรงและปลอดภัย ไม่มีเศษแก้วหรือเศษวัสดุ ซึ่งไม่ก่อให้เกิดอันตรายและการบาดเจ็บ มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนในด้านความปลอดภัย ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น กิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจหมวกกันน็อก กิจกรรมความปลอดภัย สุขภาพอนามัยของครูและนักเรียน กิจกรรม Big Cleaning Day บำเพ็ญประโยชน์บ้าน วัด และโรงเรียน มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะ รถรับส่งนักเรียน ใบอนุญาตขับรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ โดยทางโรงเรียนได้จัดการประชุมชี้แจงกับผู้ปกครอง เพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จัดให้มีจุดรับส่งนักเรียนเพื่อความปลอดภัยและสะดวกของผู้ปกครอง โดยโรงเรียนได้เชิญวิทยากรตำรวจจราจรมาให้ความรู้ในเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน
การดำเนินงานในด้านที่สอง ด้านสุขภาพอนามัย โรงเรียนวัดกลางดง ได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา จัดกิจกรรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำโรงเรียน ให้ความรู้กับนักเรียนแกนนำในการดูแลรักษาสุขภาพเป็นประจำทุกปี มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือเครื่องใช้ในสถานศึกษา เช่น เครื่องตัดหญ้า และได้รับการดูแลให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์การปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมมีครูผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีห้องน้ำห้องส้วม และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิง เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างหน้า ถูกสุขลักษณะและเพียงพอ มีการบำรุงรักษา เช็คทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำ ไส้กรอง และมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างน้อยไม่เกิน หก เดือนต่อครั้ง ที่ล้างหน้ามีระบบการระบายน้ำที่ดี ไม่มีน้ำขัง นักเรียนและครูช่วยกันทำความสะอาดทุกวัน มีการจัดที่รับประทานอาหาร ถูกสุขลักษณะ มีแสงสว่าง การระบายอากาศ มีที่เก็บอาหารโปร่งและป้องกันแมลงได้ มีตู้แช่ โดยเฉพาะการเก็บอาหารสด มีถังน้ำดื่ม ก๊อกน้ำใช้ อ่างล้างมือ และอ่างล้างจาน จำนวนโต๊ะและที่นั่งเพียงพอกับจำนวนนักเรียน มีมาตรการการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับนักเรียนและบุคลากร มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย จัดทำคู่มือการปฏิบัติและป้องกันโรคระบาดหรือโรคติดต่อของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณโรงเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นำนักเรียนทำกิจกรรมกำจัดลูกน้ำยุงลายอย่างต่อเนื่อง มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา มีครูผู้รับผิดชอบจัดเตรียมตู้เก็บอุปกรณ์ จัดเรียงอุปกรณ์และสารเคมีต่างๆอย่างเป็นระบบ มีการติดป้ายเตือนสารเคมีอันตราย และให้ความรู้นักเรียนในการทำกิจกรรมที่มีการใช้สารเคมีอย่างปลอดภัยทุกครั้ง มีการจัดเก็บข้อมูล สถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในโรงเรียน และการวางแผนป้องกันให้เหมาะสม ครบทุกเรื่องเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน มีคู่มือมาตรการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียน ประสานงานกับเทศบาลตำบลกลางดง ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขโดยรอบบริเวณโรงเรียน มาตรการโรงเรียนปลอดสุนัข เนื่องจากโรงเรียนวัดกลางดงเป็นสถานที่เปิด ตั้งอยู่ในชุมชนและบริเวณวัด จึงได้ดำเนินการประชุมวางแผนร่วมกันของผู้บริหาร คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาสัมพันธ์โครงการโรงเรียนปลอดสุนัขให้นักเรียน และผู้ปกครองทราบ ติดต่อหน่วยงานเทศบาลตำบลกลางดง ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมทำหมันคุมกำเนิดให้กับสุนัขโดยรอบบริเวณโรงเรียน
การดำเนินงานในด้านที่ สาม ด้านสังคม โรงเรียนวัดกลางดงได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้
สร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการประชุมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ก่อนเปิดภาคเรียน สำรวจอาคารเรียน เพื่อความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอน คณะครูทำงานร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สถานีตำรวจภูธร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานกู้ชีพกลางดง โดยให้ความรู้ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนน เรื่องกฎจราจรที่ถูกต้องกับนักเรียนและชุมชน ได้จัดทำหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าของคณะครูและนักเรียน นักเรียนมีการจัดตั้งชมรม และมีคณะกรรมการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ชุมนุมดนตรีไทย ดนตรีสากล ดนตรีพื้นบ้าน ชุมนุมนาฏศิลป์ ชุมนุมกีฬา ชุมนุมงานอาชีพ มีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือของนักเรียน ให้เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียนวัดกลางดง ได้มีการจัดให้นักเรียนนำโทรศัพท์มือถือเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ทันต่อยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลง และยังช่วยให้คณะครูนั้นได้ใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยในการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เฝ้าระวังการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของนักเรียนอย่างเหมาะสม โดยจัดให้มีการเรียนการสอนเรื่องการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างปลอดภัย มีการติดป้ายให้ความรู้เกี่ยวกับภัยที่จะเกิดขึ้นของสื่อสังคมออนไลน์ เฝ้าระวังและมีมาตรการในการดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน ผ่านกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้กับนักเรียนเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จัดบริการให้คำปรึกษาแก่นักเรียน เฝ้าระวังและสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครองจิตอาสา ในการป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านยาเสพติด ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมหนึ่งโรงเรียนหนึ่งตำรวจ กิจกรรมสร้างเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียน ระดับห้องเรียน โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เฝ้าระวังป้องกันภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ของนักเรียน โดยให้นักเรียนหลีกเลี่ยงการเข้าสู่เว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม ไม่คลิกไฟล์แนบที่ไม่มั่นใจ ไม่ใช้รหัสผ่านชุดเดียวกัน มีการจัดการเรียนการสอนเรื่องการเฝ้าระวังป้องกันภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ ผ่านวิชาวิทยาการคำนวณ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ การเฝ้าระวังภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆ
จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนวัดกลางดง ประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านนักเรียนมีสุขภาวะที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจ รู้จักการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ อุบัติภัยในรูปแบบต่างๆ ด้านชุมชน ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการให้ความรู้และสนับสนุนกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ด้านโรงเรียนมีความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน